สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Suzuki All New Next Crossover อ๋อเอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับ
ครับ
แล้วก็พี่สมชายเอสโซหรือว่าสมชายดีโทน
ดี ดีโทนครับผม
ดีโทน
ครับ
นะครับ วนเวียนกันอยู่ตั้งนานพอดีวันนี้ได้จังหวะครับ ก็เลยมาคุยกับพี่สมชายกันสักนิดนิดสักนิดนึง
ครับผม
ในช่วงที่เรามีการแข่งขัน หรือว่าช่วงที่แบบทำไมถึงเข้ามาทำการแข่งขัน แต่ก่อนจะไปคุยในเรื่องนั้น ตอนนี้เปิดร้านอยู่แถว
ตลาดพูนทรัพย์ครับผมครับผม
พูนทรัพย์ใกล้ๆ
ครับผม
อยู่อยู่ใกล้ๆปั๊มเอสโซ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
จริงๆอะย้าย
ย้ายจากเอสโซ
ไปอีกเอสโซหนึ่ง
ที่ก็ ใช่ครับพี่ใช่ครับ
<laughs> เป็นอะไรไม่รู้ชอบชอบอยู่กับเอสโซมากเลย
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
<laughs> นี่แหละก็เลยเป็นชื่อของพี่สมชายเอสโซ
ครับผม
นะครับ เอาอย่างนี้พี่
ครับ
เรื่องประวัติของประวัติการแข่งขันของพี่อ่ะก็มีมาไม่น้อย เรื่องทำรถก็มีมาไม่น้อยเหมือนกัน
ครับครับพี่ครับ
เรามาเริ่มจุดนี้ได้ยังไงพี่ ตอนใหม่
เริ่ม เริ่มมาเป็นช่างตอนที่ผมผมหยุดแข่งรายการไอรายการแข่ง circuit ครับผมพี่
ๆพี่เป็นช่างก่อนหรือว่าเป็นนักแข่งก่อน
เป็นนักแข่งก่อนครับเป็นนักแข่งก่อน
ตอนนั้นเข้ามาแข่งได้ยังไงอะพี่
คือผมผมเริ่มมาแข่งรถก็น้าชำนาญผลไม้ครับ
โอ้โห
น้าชำนาญผลไม้ใช่
เสียชีวิตไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วด้วย
ใช่ครับผม
จริงๆเมื่อก่อนแกก็อยู่แถวนี้
อยู่ใกล้ๆกันครับน้าครับ
อืม
น้าอยู่ตรงเลยผมไปนิดนึงครับเจอแกที่สนามนครชัยศรีครับ
ครับ
ครับผมก็
ตอนนั้นพี่ไปทำอะไร
ผมเป็นนักแข่ง Honda One Make Race ครับ
อ๋อ ขี่ในระดับ One Make Race ก่อน
ใช่ใช่ครับผมแล้วก็เราอยากได้ชุดแข่ง
อยากได้ชุดแข่ง
ครับผมก็เลยไปเจอน้าชำนาญครับ
ครับ
แล้วก็ได้คุยกับน้าชำนาญว่าผมต้องการชุดแข่งพอดีนะก็ได้ก็มีชุดแข่งแบบว่ารุ่นที่น้าเขาแข่งอยู่แล้วนะฮะ
แค่อยากได้ชุดหนังแข่งนั่นแหละ เมื่อก่อนน่ะนักแข่งอ่ะกว่าจะได้ชุดหนังใส่อ่ะเป็นเรื่องอะไรที่ลำบากมาก
ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับมันใช่ครับมันมันยากมาก
ยากอ่ะ อืม
ผมก็
ก็มีความใฝ่ฝันตรงนั้น
น้า อยากได้ชุดแข่งเพราะว่าเราจะได้ขี่รถแบบมั่นมั่นใจ
เต็มที่ เออ
ตอนที่ไปขี่ใหม่ก็เป็นเสื้อยืดกางเกงยีนนะฮะเสื้อ
โอ้โห
ถุงมือหมวกอะไรเนี่ยครับพี่
ครับ
ตอนนี้เราขี่ที่แรก
ครับ
ผมก็เลยไปขอซื้อชุดแข่งนะครับ
ครับ อืมก็ไปขอชุดแข่งเขานี่แหละ แล้วเขาให้ไหมน้าชำนาญผลไม้ให้ไหม
ก็ขอซื้อต่อแกครับ
อ๋อ ขอซื้อต่อแก
ถ้าที่ที่เดี๋ยวว่าแกใช้แข่งเสร็จ
ครับ
แกก็ขายให้มาแบบถูกๆอะครับ
ครับ
ครับผมว่าซื้อชุดแข่งแกมาปุ๊บผมก็มาแข่งที่รายการนครชัยศรีผมก็ติดโพเดียมครับ
ติดโพเดียมเลย
ใช่ครับ
แข่งอะไรรุ่นอะไรพี่ตอนนั้น
เทน่าวันเมกเล็กครับผม
อ๋อ
รุ่นตั้งแต่สนามสนามเก่าอะพี่สนามเก่าสนามเล็กฮะ
ครับ สนามเล็กก็คือตอนนั้นอ่ะ มันมันวนวนวนซ้าย
มัน บน บนซ้ายครับพี่
เออ
แกก็เห็นเห็นว่าเรา ขี่ได้
ครับ
แกก็อีกอีกปีหนึ่งแกก็ชวนมาขี่ในทีมซูซูกิครับ
เอาเหรอ
ครับช่วงต้นตอนนั้นผมทำเอง ทำเองแล้วก็ขี่เองครับผม ใช้ใช้ทุนตัวเองเพราะว่า
อืม
มันไม่มีใครสอนนะตอนนั้นก็ทำ
อืม อ๋อไม่มีใครสอนด้วย
ใช่ครับ ผมก็นาชำนาญก็ก็เห็นว่าเราตั้งใจ
ครับ
แกก็เลย ติดต่อ
โอ
เขา
้
ชวนไปขี่ในในร้อยห้าสิบครับพี่
ร้อยห้าสิบตอนนั้นเป็นตัวซูซูกิเอ่ออาร์จีแกมมาด้วย
อาจิแกมมาครับพี่ ครับ เป็นเป็นคาซีครับพี่
คลาสซี
ใช่ครับนะเขาก็เห็น ว่าเรา
พอขี่ได้
พอขี่ได้
อืมแล้วที่เหลือก็คือแกก็มีเพิ่มเติม เล็กน้อย
ใช่ครับแกก็สอนแกอะไรชวนผมไป
อืม
แกก็สอนให้เราสอนเทคนิคครับ
ไปขี่ อาร์ จี Gamma ตอนนั้น ถือว่า รถแรงมากไหมพี่
รถ รถแรงครับรถน่าชำนาญแรงเพราะว่าตอนแรกเดียขี่อยู่หนึ่งปีครับ
ครับ
เฉลิมพลผลไม้ขี่ครับ
อืม
แล้วผมก็เข้ามาขี่คลาส คลาสซีอย่างน้องก็ขึ้นมาขี่เกรดบีครับผม
อืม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 
เพราะนาก็หานักแข่งมา ขี่รุ่นเล็กใช่ครับผมื
เติม อ มเป็นไงบ้างขี่ในคลาสสิกตอนนั้นเราเจอกับใครบ้างอะครับพี่
เจอนักแข่งหลายคนครับพี่มีไพบูลย์สมิงค้า
ครับ
ชาติไทยพฤทธิสารหอมสายตา
อ๋อ
แล้วก็มี เดชาไกรถาอะไรครับ
อืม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 
ที่ตอนนั้นที่ผมขี่
ช่วงนั้นตอนนั้นตัว อาร์ จี Gamma รถคุมยากไหมพี่
รถ มุมเลี้ยวมันจะยากครับพี่อีแกมามุมเลี้ยวมันไม่เหมือนพวกฮอนด้าพวกคาวา
ครับ มันยากกว่า
ยากกว่าครับยาก ยากกว่าเพราะว่า
อืม
มุมเลี้ยวของแกมมามันจะค่อนข้างที่จะ กว้างครับ
อื
แล้วรถมันทรงใหญ่ด้วยครับ
มมัน ถ้าอย่างนี้มันก็ไม่เหมาะกับสนามแบบแคบๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับพี่ใช่ครับสนามยาวๆดีครับอย่างสนามพีล่าฮะ
อืม ครับ
ก็ ขี่แน่น
แล้วเรื่องพละกำลังของของมันนะพี่ดี
ดีครับอาร์จีแกมมาเป็นรถที่ผมที่ผมขี่มานะฮะ
ครับ
ทางตรงเร็วครับพี่
ครับ
แต่มันจะพวกในโค้งเราต้องเซตให้มันดีเมื่อก่อนมันเรายังยัง
อ๋อ
setting ไม่เก่งพี่
อืม
เรายัง นักแข่งสมัยรุ่นที่ผมขี่นะฮะมันมันต้องต้องหาด้วยตัวเองครับ
ครับ ครับ
หาด้วยหาด้วยตัวเองเลย
อืม ช่วงใหม่ๆเกรดซีปะทะกันเยอะไหมพี่ทุกรอบอะ
ก็เยอะครับรุ่นนะฮะเพราะว่ามันมีรถแข่งเยอะมากเลยพี่
ครับ
รถแข่งแล้วก็เป็น แข่งคาวายามาฮ่าฮอนด้า
เออ ตอนนั้นแข่งรวมกันหมดเลย
ใช่ครับพี่มันก็ดีครับก็เลย
มันก็เลยต้องงัดกันอยู่เรื่อยๆอะ
ใช่ครับ ผมก็
แล้ว พอมาแข่งกับมาอยู่กับน้าชำนาญในปีแรกผลงานเป็นไงบ้างครับพี่
ก็หนึ่งติดโพเดียมตลอดครับ
เอ้ย
ครับหนึ่งสองสามตลอดครับ
เออ
น้าเขาก็สอนเราแล้วก็
ครับ
เราก็ได้อาศัย อยากอยากเก่งนะครับแล้วก็เลยไปช่วยน้าชำนาญทำงานที่ร้าน
อืม มันก็เลยได้ได้ความรู้เข้ามาด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับน้าเขาจะสอนสอนตลอด
ครับแล้วปีนั้นเราได้แชมป์ประจำปีไหม
มัน จริงๆคะแนนนำครับแต่ผมไปล้ม
เอาเหรอ
ล้ม จริงๆอ่ะผม รองแชมป์ตลอดครับเพราะว่าคะแนนก็
เออ
มาเบียดเบียดกับที่หนึ่งที่สองนะพี่แต่บางทีเราบางทีเรามาเน้น
อืม
เน้นเน้นมาก บางทีส่วนมากก็ มีแบบล้มนะครับพี่
มันก็เลยนะนะ
เลยคะแนนมันก็เลยหายครับผมครับ
นะ พี่แล้ว หลังจากนั้น อยู่กับน้าชำนาญนานไหมพี่
สี่ถึงห้าปีครับพี่
โอ้ยอยู่นานนะ
ครับอยู่กับอยู่ก็ทำอยู่กับน้าน้าก็ พาไปแข่งพาไปเป็นช่างนะฮะไปแข่งเบียร์ไปแข่งต่างประเทศผมก็ไปกับแก
ตอนนั้นไปต่างประเทศได้ไปเป็นช่างหรือว่าไปแข่งด้วยเลย
ไป ไปเป็นช่างครับช่วยช่วยช่วยน้าชำนาญทำ
ครับ
ครับแล้วก็ทำรถให้โคจิคามิโนะครับ
อ๋อทำรถให้โคจิด้วย
ช่วยช่วย ใช่ครับน้าก็พาไป
ครับ
หาประสบการณ์ น้าก็ สอนสอน
ก็ได้ความรู้ตรงนั้นเข้ามา
ใช่ครับน้าชำนาญเขา สอนผมเยอะครับ
แล้วหลังจากนั้น
อย่างจากนั้นผมก็
เราไปอยู่ไหนต่อพี่
อยู่ก็ไปอยู่ทีมโรงงานครับ
ครับ
อยู่อยู่
ซูซูกิ
ไทยซูซูกิครับผม
ครับ
เราเราก็อยากจะเป็นช่างไง
อ่า
ก็ได้ไปช่วย ทีมซูซูกิทำทำ ทำทีมเองครับเป็น raider ครับพี่
เจดเดอร์
raider ผมทำให้พี่สุเมธครับ
อ๋อให้พี่ท
ช่วยูเป็นนักแข่งด้วย
เออ
แล้วก็เป็นช่างด้วย
ครับ
ช่วยช่วยดูแลในทีมนะครับ
อย่างนี้ก็ได้เปรียบดิพี่ได้เป็นช่างด้วยเป็นนักแข่งด้วยมันรายละเอียดเราก็ต้อง
ใช่ครับพี่
เยอะ
ใช่ครับ
เยอะ
เรามีโอกาส ได้เป็นช่างแล้วก็ พี่สุเมธเขาเป็นนักแข่งที่แบบ ทุ่มเทกับ
กับรถอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ครับเขาก็จะชวนผม ไปอยู่บ้านเขาเลย
อ๋อเหรอ <laughs> อยู่ว่าเลยอ่ะ
แล้วแล้วพี่เขาก็จะพาผมไปทำการไปทำรถนะครับพี่แกก็จะเอาผมไปด้วย
ครับ เอาแล้วตอนนั้นพี่ก็มาขี่เรดเดอร์ด้วยอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับขี่ raider ด้วยพี่
เป็นเกรด
เกรดบีครับพี่ใช่
เบเกรดบีขยับ ขยับเกรดขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับ
ช่วงนั้นถือว่าเหนื่อยไหมมาขยับขี่รถเกรด
เหนื่อยครับพี่ raider เพราะว่ารุ่นรุ่นที่เราแข่งเนี่ย รุ่นรุ่นพวกพี่โกพี่ธรรมนูญ
ครับ
แบบนักแข่งเกรดพวกเกรดเอทั้งนั้นแหละพี่เอกอาจารย์ออสอานันต์เพเนียด
เออ โอ้โหตัวคนโหดทั้งนั้นเลยนะ
โอ้ใช่ครับพี่แล้วก็อเนกสีม่วงอะไรครับรุ่นอยู่ด้วยกันหมด
<laughs> โอ้โห พี่ปืนนี่ก็ตัวโหดเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับทำซูครับพี่
ใช่
มาทำซูอยู่
แล้วเป็นไงบ้างขี่เรดเดอร์
แล้วก็
เรดเดอร์ ขี่ในในยุคนั้นน่ะถือว่าขี่ยากไหมพี่
ขี่ยากครับเพราะว่าผมเป็นคนตัวใหญ่ครับ
อืม
เรเดอร์มันเป็นรถ underbone นะพี่
รถเล็กๆอะนะ
ใช่แล้วว่าสรีระเรามันเป็น เราตัวใหญ่กับเขาครับ
เออ
ผมก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นรองเรื่อง weight ครับ
อืม
น้ำหนัก
อืม
เป็นรองเขา
อืม
ใน
แล้ว แล้วงี้พอเรารู้ว่าเราเป็นรองแล้วเราเติมอะไรเข้าไป ในรถคันนั้นนะพี่ หรือว่าเราเติมวิธีการขี่ของเรา
คือ วิธีวิธีการขี่ครับพี่
เนาะ
เราค่อนข้างที่จะ ไหลเร็วหน่อยอะไรเงี้ยครับพี่เราตัวใหญ่
อืม อืม
แต่จริงๆเราไหลเข้าไปแล้วก็เร่งให้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับพี่
อืมเพราะว่าเครื่องยนต์มันแน่นอนมันทำทำอะไรได้มากไม่ได้อยู่แล้วใช่พี่เนาะ
มันเหมือนกันครับ ใช่ครับพี่มันทำทำค่อนข้างที่จะยาก
จำกัดอ่ะ
ใช่ครับโอ้ผมก็เลย
อืม
มาเน้นช่วยพี่เขา
ครับ
ช่วยพี่ทูสุเมธ
อืม
แล้วก็มามา
ก็ ก็ได้วิชามาจากพี่ทูด้วย
ใช่ครับพี่พี่ทูพี่ทู
เนาะว่าขี่รถยังไงให้มันไหลเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อยู่ทีมโรงงานนานไหมพี่
อยู่สามปีครับ
ผลงานในช่วงอยู่ทีมโรงงานเป็นไงบ้างครับ
ผลงานไม่ก็ตอนนั้นก็ มันนักแข่งมันเกรดเกรด เอ บี มันเยอะครับพี่
ครับ
แล้ว
เป็นช่วงที่รุ่น underbone เองก็เริ่ม
เริ่มเริ่มเริ่มฮอนฮอนฮอนด้า
ฮอตนะ มีโซนิกด้วย
ใช่ครับมีโซนิกมีสปาร์คร้อยสามห้าอะไรเงี้ยแต่แต่ตอนนี้เขา
ครับ
ทางผู้ใหญ่ก็เห็นว่าเราตัวใหญ่แล้วก็เลยให้เรามา มาเป็น
เป็นช่าง
ช่าง ผมก็เอาโอเคนะพี่ผมก็ยินดีที่จะมาเป็นช่างอยู่ช่วยลูกพี่ทำ
<laughs> เออ เนาะ อยู่โรงงานสามปีแล้วหลังจากนั้นมาอยู่กับใครต่อพี่
อ๋อผมก็ได้หยุดมาทำงานที่ร้านเองครับ
อ๋อ
เปิดร้านนะครับ
ก็มาเปิดร้าน
อยู่ที่บ้าน
อ๋อมาเปิดร้านที่หลังเหรอพี่
ใช่ครับใช่ครับมาเปิดร้านที่หลังครับพี่
มาเปิดร้านมาซ่อมเมอร์ service อะไรอยู่ที่เนี่ยแหละที่บ้าน
ที่บ้านใช่ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ได้ห่างหายไปจากเรื่องแข่งสักทีเดียว
ใช่ครับพี่ครับแล้วก็ หันพอดีมันมีสนามสนามที่คลองห้าแดก
ครับ ครับ
ผมก็เลยได้ได้ทำรถครับมันมีรายการแข่งผมก็เลยได้ทำรถไปแข่ง
ตอนนั้นมาทำรถเอง
ใช่ครับ
ทีมของตัวเอง
ทีมตัวเองเลยครับ
เป็นไงบ้างพี่มาทำรถจับรถ drag นี่จริงๆจับรถ drag มันก็สามารถใส่ไอเดียอะไรได้เข้าไปเยอะแยะเลยนะ
ใช่เพราะว่าผมมีพื้นฐานรถ circuit อยู่แล้วไงพี่
ครับ
แล้วเราทำรถอยู่แล้ว
ครับ
เราก็ได้มา พัฒนามาทำรถ drag bike
ครับ
drag bike มันก็ทำเครื่องยนต์ทำอะไรเนี่ยนะพี่
ตอนนั้นลองรถเองด้วยไหมพี่
ทำทำเองก็ test เองครับลองเองแต่ก็เก็บข้อมูลนิดหน่อยครับ
เนาะ เพราะ อืม
แล้วก็มี มีเด็กมาขี่
ตอนนั้นให้ใครขี่พี่
นพรัตน์อินทวาสนะครับ
ครับครับ
ครับนักแข่ง
อืม
ก็ให้ให้เขามา
เป็นไงบ้าง
ก็ปีแรกก็ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับพี่
ครับ
แต่ปีปีที่สองก็มาทำโซนิก เอ็กซ์สปีดครับพี่
อืม อืมโหใช่ตัวนั้นตัวนั้นโหดมาก
ก็ทำ ใช่ครับก็ทำ ก็ปีปีที่สองก็ได้แชมป์ที่หนึ่งสิบสนามเลยพี่
โอ้ตัวนั้นโหดโหดตัวตัวแจ้งเกิดเลยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมพี่
เวลาเร็วที่สุดของตัวนั้นเท่าไหร่อะพี่
เวลาเร็วที่สุดตอนนั้นก็ สิบเอ็ดเจ็ดครับพี่
โอ
ปี้นั้นนะฮะ
สี่ร้อย ยุคนั้นสี่ร้อยสองเมตร
ครับ
ขี่สี่ร้อยสองเมตร
ใช่ครับพี่
โหตัวโหดเลยอะยัง
ก็ที่ผมได้ที่หนึ่งสิบสนามนะพี่
ครับ
ได้รางวัล Max Speed ก็ สิบที่หนึ่งสิบสนาม
อืม ตอนนั้นก็ใช้ทุนตัวเองด้วย
ใช้ทุนตัวเองด้วยพี่
ไม่มีสปอนเซอร์
ไม่มีสปอนเซอร์ก็ทำงานไปด้วยแล้วก็เอามาทำรถแข่งด้วยครับ
โอ้โห ครับ
แล้วก็เป็นเงินตัวเองนะพี่
ก็ถือว่าช่วงนั้นก็เป็นรถ drag ที่มีความประสบ ประสบความสำเร็จอะ
ครับผมครับผมพี่ครับผมเพราะว่าคนไม่ได้ทำโซนิกกันเยอะ
ฮอตมาก อืมแล้วหลังจากนั้น
จากนั้นก็ทำ drag bike มา สองปีครับพี่
ครับ
พอดีพี่เอกราชครับ
ครับ
พี่เอกราชเขาก็ โทร
ชวนไปเป็นช่างแล้ว
โทรมาชวนครับผมมาเป็นช่าง
ครับ
มามาเป็นช่างทำรถ circuit ครับพี่
ครับ
ทำทำเวฟบังลมครับพี่
อืม
พี่เอกเขาก็ชวนผมไปทำบังลมให้เอวรพงษ์มาละหวด
โอ้โห ให้เจ้าเอนี่เอง
ใช่ครับ ก็
จริงๆ พี่สมชายเนี่ยทำรถสี่จังหวะมาแบบ แทบจะตลอดเลยเอาเหมือนกันนะพี่
ใช่ครับพี่ผมผมผม
สองจังหวะมาทำตอนที่แข่งอยู่กับน้าชำนาญแค่นั้นเอง
ใช่ครับพี่ทำทำอยู่กับน้าชำนาญน้าชำนาญทำสองจังหวัดอยู่แล้วครับพี่
ครับ
แล้วก็ผมก็ผมก็ ทำอยู่นะนะก็สอนช่วงนั้นแต่จริงๆเราทำสี่จังหวัดครับ
สี่จังหวะ
ใช่ครับ
อืมแล้วตอนไปอยู่ไปช่วยทำ อยู่กับพี่เอก เป็นไงบ้างพี่
ก็ทำให้
ก็ทำตอนนั้นเจ้าเอกก็มีผลงานเลยนะ
ใช่ครับมีผลงานครับทำบังลมผมทำบังลมให้เขา
ครับ
ถือว่าผมทำปีเดียวเองพี่
อืม
ทำปีเดียวครับแต่ก็มันก็ประสบความสำเร็จนะพี่นะ
ฮะ
ทำฮอนด้า
อืม
ก็ดีใจครับทำให้ให้พี่เอก
<laughs>
ก็ติดโพเดียมนะครับพี่
เนาะ
ใช่ครับ
แล้วหลังหลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นว่าพี่สมชาย
ทำให้
เป็นเป็นช่างมาให้กับหลายๆคนและหลายๆทีม
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ทำทำให้ พี่เอกอยู่ สองปีครับ
ครับ
มาทำพออีกปีก็ขึ้นมาทำสองร้อยห้าสิบครับ
เออ
ขึ้นมาทำสองร้อยห้าสิบให้ เค้กครับผม
อ๋อ
พงพีระฮะ
อืม
ตอนนั้นพงพีระอยู่กับชิปนครินทร์ด้วยครับพี่ทำกับพี่คนละคันครับ
ครับ ในรายละเอียดของ ตัวสองร้อยห้าสิบ ถือว่ามันต้องใส่ใจในในรายละเอียดมากขึ้นขนาดไหนพี่
สองร้อยห้าสิบ มันมันเป็นรถค่อนข้างที่จะเป็นรถ standard อะพี่
อืม
มีที่ผมทำนะครับรุ่นที่ผมทำก็คือมันมีท่อกล่อง
ครับ
ท่อกล่องไล่ท่อกล่อง
ตอนนั้นสองร้อยห้าสิบเป็นตัว Honda
Honda ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบครับพี่
อืมอืมอืม
ทำทำสองร้อยห้าสิบครับ
อืม
ก็พี่พี่เอกก็เขาก็เก่งครับ ผมเขาก็เลยสอนผม
นะ
เรื่องเทคนิคในการทำงานทำ setting รถ
คือ ในรายละเอียดของรถรอบ
ครับผม
ต้องเน้นความเรียบร้อย
ใช่ครับพี่
เน้นในรายละเอียดของทุกจุด
รายละเอียดเรื่อง ใช่ครับผม
ของมันต้องแบบฟิตต้องสดจริง
ใช่ครับพี่ต้องต้องคอย maintenance ตลอดครับคอยเช็ค มี setting ช่วงรถเครื่องยนต์เราก็ดูผมก็จะทำตลอด
ๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
รถแข่ง
ถ้ารถแข่งรถรอบอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ มันก็เลย เพราะว่าในรายละเอียดพวกเนี้ยมันสามารถช่วยถ่ายทอดกำลังแรงม้าออกมาได้ให้มากใช่ไหมพี่
ได้ครับครับใช่ครับผมใช่ครับ
อืม
อยู่ที่อยู่ที่เราด้วยว่าเรา
แล้วตอนนั้นผลงานของน้องเขาเป็นยังเป็นยังไงบ้างครับพี่
สนใจ ผมทำขึ้นมาทำสองร้อยสิบ สนามแรกผม qualify ที่หนึ่งเลยพี่
โอ้โห
ทำให้พี่เอก
ครับ
ผมก็ qualify เค้กก็ qualify ที่หนึ่ง ปกติเค้กจะไม่เคยได้
จะอยู่แถวหน้าไง
มา ใช่ครับผม
เออ
ก็เลยบอก ก็เห็นน้องเขาอยาก อยากได้ อยากจะชนะฮะ
แล้วมีการเติมวิธีการขี่ให้กับน้องๆไหมครับตอนนั้น
ก
ว่า
็
มันต้องเติมตรงนี้นะ
ก็สอนครับพี่
เจ้าเค้กอะนะ
ครับผมก็สอนผมเพราะว่าผม ผมได้เทคนิคจากเฉลิมพลผลไม้
อืม
น้องเขาได้ไปแข่งระดับ All Japan นะฮะ
ครับ
เราก็ได้คุยผมก็ได้คุยกับน้อง ว่าหนูไปอยู่ต่างประเทศหนูได้เทคนิคอะไร
อืม
ญี่ปุ่นเขาได้สอนอะไรหนูมั่งอะไรเงี้ย
อืม
น้องเขาก็ มานั่งคุยกันเราก็ได้ติดต่อกันตลอดครับน้อง
อืมอืม
น้องได้ไปแข่งต่างประเทศกัน
ครับ
เขาก็สอนบอกเราวิธีการขี่นะพี่เป็นอย่างนี้นะรถ
ครับ
ผมก็ได้มาคุย
เกมเกมของคู่แข่งเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะพี่
ใช่ครับใช่เทคนิคในการขี่รถ เทคนิคนะครับเขาจะสอนเทคนิคมากกว่าพี่ผม
อืม พี่แล้วหลังจากนั้น เรา ได้กลับมาขี่รถอีกไหม จริงๆขี่อยู่คือแต่เป็นรายการไซเคิลบ้างอะไรบ้างอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อได้กลับมาได้กลับมาขี่รุ่น นินจาสองร้อยห้าสิบครับพี่
นินจาสองร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
อ๋อตอนที่ขี่เอง
รายการ ขี่เองรายการอาร์
มาทำ
ทู เอ็ม อีกทีครับ
เออมาทำเองขี่เอง
ใช่ครับ
นึกออกแล้ว
ผมก็มาขี่ทำรถเองขี่เองครับ
ครับ
มาแข่งรายการ
เป็นไงบ้างก็ จริงๆรายการนั้นก็เป็นรายการที่แบบพี่เอาไปขี่สนุกสนุก
ใช่ครับพี่
เฉยๆแบบไม่ได้เน้นว่าต้อง ต้องแบบ
ต้องชนะอะไรเงี้ยใช่ครับ
แพ้เออต้องชนะต้องอะไรขนาดนั้นใช่ไหม
แต่จริงๆแล้วผมอะไม่ได้ไม่ได้ขี่หรอกพอดีลูกค้าเขารถมาทำกับผม
เอาเหรอ
แต่เขาว่าอยากได้ถ้วยรางวัล
อ๋อ
แต่ตัวเองอะ ที่น้องอะเขาก็อยากได้ถ้วยรางวัลนั่งนะพี่นะผมก็บอกเออ
ครับ
เขาก็ไปแข่งเขาเขาก็ไปแข่งผมทำรถให้เขาผมก็เขาก็เอาไปแข่ง
ฮะ
แต่เขาก็ล้มมั่งอะไรมั่งนะผมก็เลยบอกเออ
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แต่เราไปซ้อมรถกันที่นครชัยศรีผมจะไปสอนเขานะ
พี่ช่วย อ๋อ เออ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนไอ้หนูแล้วกันผมไปนครชัยศรีเลย
เออ
ไปซ้อมรถกันแล้วผมก็ขี่นำให้เขา
อืม อืม
เขาก็เห็นเราเราก็เป็นนักแข่งอยู่แล้วไง
ครับ
แล้วก็ผมก็ขี่ให้เขาดูแล้วก็สอนลายสอนอะไรเออ
ครับ
แต่น้องอ่ะเขาอะสรีระรถตัวใหญ่
ครับ
แต่เขาก็ เราขี่แล้วเขาคงว่าเอออยากได้ถ้วยรางวัลนะพี่สมชายก็ ขี่ผมหน่อย
เออ
ผมก็เลยได้กลับมาขี่ตรงนั้นพี่
<laughs> อ๋อก็เลยยาวเลยตอนนั้นอ่ะ
แต่ตอนนั้นก็เลยยาวเลยพี่
เออ
มาขี่ มาขี่
ก็กลับมาขี่ได้ปีสองปีเนาะเนาะพี่ใช่ไหม
ปี ปีสองปีครับแล้วก็ สามปี
อืม
ขี่ขี่สามปีก็ขี่เองก็ปีที่สองก็ได้แชมป์
อืม
ที บี อาร์ รุ่นสามร้อย ดิวิชั่นหนึ่ง
ครับ
ได้แชมป์ปี
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ ก็ได้แชมป์เรื่องการขี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้น ก็ไปเป็นช่างให้กับทีม Honda โรงงานอีก
ใช่ครับใช่ครับทำ
ในรายการเอเชียโรเลซิ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ก็ไปก็ไปต่างประเทศ
ก็เลยได้คลุกคลีช่วงนั้นน่ะเยอะมากเลยได้คลุกคลีกับพี่สมชายเยอะมากเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเจอพี่ตลอดครับไปเลย
ครับ ครับ
ไปต่างประเทศก็อยู่กับพี่
ครับ
แล้วได้คุยกันอะไร
ก็เลยได้เห็นในรายละเอียดของการทำรถของพี่สมชาย
ครับผมครับผม
เก็บทุกอย่างเก็บทุกเม็ดทุก
ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งเราเรา เราไปตรงนั้นเราก็ต้องภูมิใจนะพี่เขาเขาก็เล็งเห็นเราว่าเออเรา
เนาะ เลือกเราไปอ่ะ มีความสามารถ
มีความสามารถในการทำอะไรเงี้ยลูกพี่ผมเขาก็เห็นว่าเราเออ ทำได้อะไรเงี้ยเขา
ครับ แล้วก็
เขาให้เราไปช่วย
ตอนนั้นทำตัวสองร้อยห้าสิบ
ใช่ครับทำให้ ทำให้เอบอลพงษ์มาละหวนครับ
ครับ
แล้วก็พี่เอกก็ทำให้ให้กล้องครับ
ครับ
อยู่
ตอนนั้นจะเป็นช่างหนึ่งคนดูรถหนึ่งคันเลย
ใช่ครับ
จะดูคนละคนละคันเลย
ผมผมปีแรกผมไปกับเฮียชิงครับ
อ่าอ่าฮะ
ไปกับเฮียชิง
ครับ
ก็ดูแลให้เอครับ
ครับ
ก็หนึ่งปี พออีกปีก็ ปีปีหนึ่งก็ไปกับพี่เอกครับ
ครับ
ดูแลช่วยช่วยกล้องครับ
ครับ
ได้ได้ทำได้คุกคี
กล้องที่ทุกที่ฮอตจนอยู่ทุกวันนี้แหละ
ครับผม
เนาะ
ครับ
เนี่ยผ่านมือเขามาเหมือนกันนี่
ก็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 ดีใจนะพี่เออว่าน้องได้
ครับ
ไปประสบความสำเร็จเนี่ย
ได้เห็นน้องขึ้นไปขนาดนั้นนะนะ
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นกำลังใจตลอดครับดูคอยดูเขาตลอด
ครับ เนาะ ก็ก็
ถือว่า
เชียร์คนไทยอะนะเราเคยคุกคีกันมาเคยแบบ
ใช่ครับ
อยู่กินนอนกันมาเมื่อก่อนเวลาไปงานเอเชียเนี่ยช่างทุกคน
ใช่ครับ
ต้องเข็นตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ครับพี่
โอ้ยดันเงี้ย
ต้องเข็นเอาตู้ถึงปุ๊บเราก็เอารถออกมา
เช็ดทำความสะอาด
ทำพิษครับทำพิษอะไรเนี่ยฮะ
ทำพิษให้สะอาด
ครับ
แล้วพิษในนั้นนะต้องสะอาดจริงๆรถต้องสะอาดทุกอย่างต้องสะอาด
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า เป๊ะเลยครับพี่
โอ
เราก็ได้ความรู้จากตรงนั้นมา
้ เนาะทำเสร็จตอนเย็นก็ต้องปัดกวาดเช็ดถูกัน
เช็ดถูใช่ครับพี่ ก็ดีใจครับได้ไปได้ไปแข่งต่างประเทศ
เป็นประสบการณ์ที่ดีนะแล้วก็นักแข่งเราก็สามารถทำผลงานที่ดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะ ไป รายการเอเชียอยู่ สักสองสามปีได้ไหมพี่เนาะ
ใช่ครับผมก็ไปกับพี่ตลอดแหละครับ
ก็เขา
เจอกันตลอดไปไป
เราก็ไปกันอยู่ตลอด
ใช่นั่งคงนั่งเครื่องไปก็ได้คุยก็ได้
ครับ เนาะก็ได้คุกคีน่ารักพี่สมชายแบบโอ้น่ารักมาก
ครับ
แล้วหลังจากนั้น เราก็ กลับมาทำงานที่ร้านต่อ
ใช่ครับพี่ปีนี้ก็ช่วงช่วงนี้ก็มาเปิดร้านของตัวเองครับ
อืม ก็มาทำที่ร้านต่อจริงๆร้านก็เปิดอยู่ทุกวันเพื่อนๆที่สนใจมาทำรถ
ครับก็
กับพี่สมชายได้นะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ผมบอกเลยว่ามีอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่พี่สมชายทำเอาไว้เป็นตัวซูเปอร์
Super Open ครับผมพี่ตอนนี้
อือหือ
ก็ทำอยู่ในทีม Data Tech Thailand ครับ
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 เนาะ
ก็
อันเนี้ยน่าสนใจเพื่อนๆเดี๋ยวรอรถ ของพี่เขาเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาดูกันว่า รูปทรงมันจะโหดขนาดไหน
ครับ
ผมเคยพาเพื่อนๆมาดูรถซูเปอร์ของพี่เขาทีหนึ่งแล้ว
ใช่ครับผมใช่ครับ
แต่ตอนนั้นมันยังไม่สมบูรณ์มากเท่าไหร่
ครับเพิ่งทำปีแรกครับพี่
อืมเป็นการกลับมาทำอีกที
ทำปีแรก ทำแจ็คไบค์ทีนะครับ
อืม มันมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายนะ
ครับผม
ไม่ง่ายอะนะพี่เนาะ
มันค่อนข้างยากแล้วใช้ทุนทุนเยอะ
ใช่ ใช่พี่กำลังจะบอกว่ายิ่งใช้ตังค์ตัวเองด้วย
ใช่ครับใช้ทุนเยอะด้วยใช่ครับ
โหดมากตรงเนี้ย
พวกน้ำมันพวกอะไรก็แพงครับที่ใช่ที่ผมทำมันเป็นรุ่น
<laughs> ใช่ อืม
Super Open ก็คือที่สุดของอู่ครับพี่
ครับ
น้ำมันมันค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่ราคามันแพง
ราคาแพงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วนอกจากทำร้านตัวเองแล้วก็มาเป็นเหมือนกับช่วยช่างต่อ
ช่วยช่วยน้องน้องดูดู ทำทำรถพวก พวกแอร์ล็อก
เนาะ
เอ็นแม็กครับพี่
มาทำสายพานมาดู
ขอคอยดูน้องด้วยครับ
คอยดูเขาเพราะว่าเขาก็ยังทำรถแข่งอยู่ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ช่วง
เอาละครับก็เนี่ยก็เป็นเส้นทางของพี่สมชายพี่สมชายมีช่วงไหนไหมว่าในช่วงของการแข่งขันน่ะที่เรารู้สึกรู้สึกว่าแบบ เกิดอุบัติเหตุแบบหนักๆนะมีไหม
มีมีครับพี่ตอนที่ผมแข่งรายการ อาร์ ทู เอ็ม ครับ
ครับ
ครับมีที่หนักๆก็คือที่หักไหไหปลาร้าหักครับ
หายปลาร้าหัก
ใช่ครับ
พี่เป็นไงช่วงนั้นนะ
ก็ผมทำรถทำรถ รายการแข่ง เอฟ เอ็ม ด้วยครับ
ครับ
ก็ต้อง พอหักจากที่นี่ปุ๊บผมก็ต้องไปทำรถ
อือห
ทำรืถให้ให้พี่เอกอีกที
อ อือหือ
เพราะเพราะจริงๆอะผมอะคะแนนผมนำอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็ต้องซ้อมรถก่อนซ้อมรถปุ๊บ
อืม
พออีกวันผมก็ต้องไปทำรถให้พี่ของพี่เอก
อือหือ
พอดีมาล้มซ้อมล้มที่นครชัยศรีครับ
อืม ครับ
ไหล่หัก
อือหือ
แต่เราก็ต้อง ต้องไปทำงานนะพี่
โอ้โหต้องฝืนไปอะพี่
ใช่ครับต้องฝืนมันพี่ไหล่หักแล้วผมต้องขับให้น้องขับรถไปที่สนามบุรีรัมย์
สุดจริง โอ้โห
เพราะว่าพี่พี่เอกพี่เอกเขาไปแข่ง
โหดจริง
ที่สเปน
โอ้โห
ไปดูแลน้องที่สเปนผมก็ต้องดูดูแลรับผิดชอบรถที่แข่งรายการ
ครับ
ที่ประเทศไทย
อืม
มันก็ตรงช่วงนั้นนะผมก็เออผมก็รู้สึกว่าผมผิดอะ ทำงานให้ลูกพี่ไม่เต็มที่
<laughs> นะ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่สมชายเป็นคนที่รับผิดชอบต่องานมาก
ใช่ผมว่าลูกพี่เขาสั่งอะไรเราก็ต้องทำ
ครับ
เขาเชื่อมั่นในตัวเราเราก็ต้องเต็มที่นะพี่
ครับ
ใช่ผมมาทำทำหน้าที่ ที่ลูกพี่
ครับ
บอกให้เราทำเราก็ทำเต็มที่
เพราะว่าที่ผมก็บอกได้เลยเพราะว่าไปสัมผัสมากับตัวไงไปสัมผัสมากับตัวคือแบบอันนั้นไม่ดี
ใช่ ต้อง
เฮ้ยทำไม
ใช่ครับพี่
หรือทำไม
หรือต้องทำโอ้โหอย่างนั้นเลยครับพี่มันไม่สบายใจ
เออ
เพราะหนึ่ง
หรือทำไม
เราเราไม่ได้ขี่เอง
ครับ
เราน้องขี่อ่ะเราเราก็ต้องดูแลให้เขาเต็มที่
อืม
ทุกอย่างเครื่องยนต์เซ็ตโช้ค
อืม
อะไรเงี้ยช่วงรถเนี่ยผมต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะหนึ่งเราเราเคยเป็นนักแข่ง
อืม
เรารู้อยู่ว่า
เรารู้อยู่ว่านักแข่งต้องการอะไร
อะไรมันเกิดใช่มันเกิด อุบิเหตุอะไรมาเนี่ยมันนักแข่งมันจะเจ็บ
อืม
ตรงตรงนี้เน้นมากเลยที่ทำรถเนี่ยผมบอกเลยบอกพวกน้องๆพวกช่างอะไร
เนาะ
เก็บรายละเอียดให้มันให้มันให้มันดี
เนาะ
พวกไม่ว่าจะเป็นแกนล้อน็อตสตรงสเตอร์ครับพี่เบรกครับพี่
แค่น็อตตัวเดียวอ่ะพี่นะ เนาะ
เบรกสำคัญเลยรถรถนะพี่
ครับ
เร็วๆนี่มันเราต้องเช็คดีว่า น็อตเบรกอะไรแน่นไหมขา
อืม
เราอันไหนที่เราสมควรซีลเราก็ต้องซีลครับพี่ใช่ครับ
เนาะ เนาะ
อันตราย
ครับก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็ เอฟ ซี ของพี่สมชายเองได้หายคิดถึงกันครับว่าหลังจากที่ไม่ได้แข่งแล้วไม่ได้เป็นช่างแล้วไม่ได้เป็นช่างประจำทีมนะแต่ว่าเป็นช่างอยู่ที่ร้าน
ครับ
ตอนนี้เขาทำอะไรบ้างแล้วก็ เนี่ยแหละครับเขายังทำรถแข่งอยู่ยังไม่ได้ห่างหายไปไหน
ครับไม่ได้ไปไหนครับพี่
นะ เห็นผลงานเขาได้อยู่ตลอดแหละและเดี๋ยวในไม่ช้าครับตัว
ยังทำ
Super Open น่าจะออกมาให้ได้หายคิดถึงกัน ตั้งเวลาไว้ไหมพี่หรือว่าเอามา เซิร์ฟๆก่อนเอามาลองกำลังก่อน
จริงๆรถผมมันวิ่งเก้ากลางอยู่แล้วครับ
นี่
แต่จริงๆผมเราไม่ได้ต่อยอดนี่ไงพี่ตรงนั้นนะเพราะว่า
ครับแค่นั้นเอง
ใช่เพราะว่ามันใช้ทุนตัวเองด้วยแล้วก็
เนาะ ต้องค่อยๆไป
ไม่มีเวลาช่วงโควิดด้วยพี่
อย่ารีบ อย่ารีบ
ใช่ครับพี่
<laughs> รีบแล้วตังหายตังแบนกระเป๋าแฟบ
ใช่ครับ
<laughs> เอาครับเดี๋ยววันนี้คงลาไปก่อนเอาไว้ถ้ามีโอกาสถ้ารถเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับตัว Super Open ตัวรุ่นละลายซับของพี่สมชายเอสโซวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับพี่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Suzuki All New Next Crossover